สวัสดีครับวันนี้วันที่ 14 กันยา 2565 นะครับ วันนี้เราก็จะพามาชมชุดไฟบ้างนะครับ อันนี้เป็นของ Hobbywing นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดก็คือ 2,300 นะครับ 2,300 kV นะครับ ไฟ 60 แอมป์นะครับ แล้วก็ ประมาณนี้ ก็คือ อันนี้เป็นตัว ใหม่ล่าสุดนะครับ ถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นตัว 1,800 ครับ 1,800 kV นะครับ 40 แอมป์ 1,800 kV 40 แอมป์ ความต่างกันยังไงก็คือตัวนี้ 2,300 ก็คือทั้งสองตัวเนี่ยเป็น brushless เหมือนกันเลยนะครับ ก็ ตัว ความยาวเนี่ยของตัว 2,300 เนี่ย จะยาวกว่าจะสั้นกว่าตัว 1,800 นะครับนิดนึงนะครับประมาณสัก 6 มิลได้มั้ง อันนี้เนี่ยตัว 2,300 เนี่ยด้านขวาเนี่ยครับ 2,300 เนี่ยก็มี สัดส่วนของมันก็คือ37คูณ58นะครับเนี่ย37คูณ58อันนี้36คูณ64นะครับ ก็ต่างกันนิดเดียวนะครับต่างกันนิดเดียวความสั้นต่างกันนิดเดียว ก็ แต่ว่าความแรงแรงกว่านะครับก็สำหรับตัว Hobbywing เนี่ย ตัวสปีดที่เป็นตัว มอเตอร์อยู่ในตัวเดียวกันเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่นิยมนะครับในหลังๆมาเนี่ยเพราะว่าหนึ่งก็คือมัน สามารถกันน้ำได้ 100% เลยนะครับ เป็นรหัสของมันคือ IP67 นะครับก็คือกันน้ำได้ 100% ไม่ว่าจะวิ่งบนโคลนหิมะ น้ำลงน้ำอะไรเนี่ยอันเนี้ยถือว่าหายห่วงนะครับสำหรับตัว Hobbywing ไม่ว่าจะเป็น 1,800 หรือว่า 2,300 นะครับ 2,300 คนก็อาจจะชอบเพราะว่ามันสั้นกว่านิดนึงนะฮะแล้วก็อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเทียบกับตัวมอเตอร์ของ RC4 นะครับ มอเตอร์ RC4 เนี่ยความยาวเนี่ยประมาณ 5 เซนนะครับ สำหรับตัว เนี้ย ตัวไอ้ Hobbywing เนี่ยมันจะมี speed อยู่ข้างในด้วยนะครับแต่ว่ายาวทั้งหมดก็คือ 58 มิลนะครับอันนี้มัน 50 มิลอีนี่ 58 มิลก็ยาวกว่านิดหน่อยแต่ว่ามี ตัว speed อยู่ข้างในเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกสายไฟต่างๆเนี่ย มันก็จะ เวลาติดตั้งเสร็จมันก็จะมีความรุงรังน้อยนะครับก็คือหรือว่าไม่รุงรังเลยเพราะว่า ตัว speed ซึ่งตัว speed อย่างเดียวมันก็มีทั้งสายนู่นสายนี่ทั้งแล้วก็ตัว body ของ speed ด้วยเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะ กินพื้นที่แล้วก็มีความรกรุงรังของสายไฟนะครับแต่ตัวนี้เนี่ย ก็ถือว่า 2 in 1 ก็คือ speed กับมอเตอร์อยู่ในตัวเดียวกันเลยนะครับถือว่าคุ้มค่านะครับ แล้วก็ประหยัดพื้นที่แล้วก็ลุยได้ทุกที่เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นมอเตอร์ของ RC4 เนี่ย สำหรับท่านที่สายลุยน้ำเนี่ยก็ไม่ค่อยจะเหมาะนะครับคือมันลุยเนี่ยมีคนถามว่าเอ๊ะมอเตอร์ RC4 หรือมอเตอร์พวกเนี้ยมอเตอร์แปลงถ่านเนี่ยมัน ลุยน้ำได้ไหมอะไรประมาณนี้ก็ลุยได้นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้ระบุไว้นะว่าให้ลุยหรือไม่ให้ลุยนะครับ แต่ว่าก็เห็นทุกคนลงน้ำกันหมดนะครับแต่ว่าบางทีถ้าเกิดว่ามีโคลนนะครับหรือว่ามีเศษใบไม้เนี่ยเข้าไปอุดในช่องเพราะว่ายังมีช่องระบายอากาศอยู่ด้านในเนี่ยมันก็จะทำให้ มอเตอร์มันหยุดการทำงานนะครับเราอาจจะต้องเอาขึ้นมาฉีดน้ำแล้วก็พ่น WD-40 หรือว่า Sonax อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็แต่ถ้าเกิดว่าหายห่วงก็คือ Hobbywing นี่แหละครับ QUICRUN นะครับ Fusion Pro นะครับไม่ว่าจะ 1,800 หรือ 2,300 วันนี้พูดถึง 2,300 นะครับก็ ถือว่า คุ้มค่านะครับความเนียนเนี่ยก็คือจุดขายของเขาเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็นอกจากจุดขายของเขานอกจากหนึ่งก็คือลงน้ำได้สบายๆลงโคลนได้สบายๆกันน้ำครับ แล้วก็การจอดบนพื้นที่ชันเนี่ย พื้นที่ชันมากกว่าเกือบเกือบ90 องศาประมาณสัก 75 องศาเนี่ย70 องศาเนี่ยก็จอดได้เลยนะครับคือมันจะอยู่นิ่งได้เลยเพราะว่ามันจะมีโปรแกรมตั้งได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ลืมพูดไปก็คือตัว 2003 เนี่ย มันยังไม่มีตัวกล่องโปรแกรมการ์ดมาให้เซตนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ว่าตัว 1,800 เนี่ยมีมาให้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครซื้อ 2,300 ไปเนี่ยก็อาจจะต้องซื้อกล่องเพิ่ม ซึ่งรวมๆแล้วก็น่าจะ แพงขึ้นไปอีกนะครับ แต่ว่าตัว 1,800 เนี่ยมันจะมีกล่องมาให้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดว่ามีเพื่อนใช้ 1,800 อยู่ก็ไปยืมกล่องเพื่อนมาได้นะครับก็ได้ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดว่าตั้งไม่ได้เนี่ยมันก็จะใช้ สมรรถนะของมอเตอร์ของตัว speed เนี่ยได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะว่ามันสามารถที่จะตั้ง drag brake เนี่ยก็คือ drag brake ก็ คือการประสิทธิภาพในการจอดหรือว่าการลงทางชันหรือขึ้นทางชันเนี่ยสมมติว่าเราขึ้นอยู่ปุ๊บแล้วแบบว่า ปล่อย รีโมทเลยเนี่ยโดยที่ไม่บังคับหรือว่าไม่ต้องเลี้ยงคันเร่งเนี่ยมันก็จะอยู่ทันทีเลยนะครับหรือว่าเราอยากจะให้มันค่อยๆไหลอะไรเงี้ยมันก็ตั้งได้หมดนะครับก็ถือว่า ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับ คุ้มค่าสำหรับตัวสปีดนะครับ ตัวนี้นะครับ 2003 นะครับสำหรับถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับ ก็ราคาก็ 5490 นะครับสำหรับตัว 1,800 ก็ 5390 นะครับ ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ จ่ายทีเดียวจบเลยนะครับ ก็คือเนียนด้วยนะครับ ลุยน้ำได้ด้วยนะครับ ตั้งค่าในการเล่นเนี่ยได้มากมายนะครับ หลายอย่างนะครับ แล้วก็ประหยัดแบตเตอรี่นะครับ เวลาเล่นหรือว่าเราจะเล่นแบบวิ่งไกลๆเนี่ยมันก็ไม่ร้อนเท่ากับมอเตอร์แปลงถ่านนะครับ ก็ถือว่า เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ ซึ่งออกมานานแล้วนะครับสำหรับตัว brushless ที่ใช้กับตัว รถสเกล1:10นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เรื่องเทคนิค หรือว่าเรื่องระบบไฟต่างๆนี้เราก็ไม่ได้พูดถึงเพราะว่าเราไม่มีความรู้นะครับ เรารู้ประมาณนี้คร่าวๆก็เอามาแบ่งปันให้ท่านๆฟังนะครับ ก็ตัดสินใจกันเองนะครับ ว่าจะเลือกแบบ 1,800 เหมือนเดิม หรือว่า 2,300 นะครับ เลือกทั้งคู่ แล้วก็ทั้งสองอย่างนี้ก็ใช้ แบตเตอรี่ 2 เซลล์ก็ได้ 3 เซลล์ก็ได้นะครับ อยู่ที่เลือกนะครับ แล้วก็ในนี้มันเป็นปลั๊ก XT60 นะครับ ทั้ง 2 ตัวเลย 1,800 กับ 2,300 นะครับ เหมือนกันนะครับ ต่างกันที่อันนี้สั้นกว่านิดเดียวนะครับ ประมาณเป็นมิลนะ ประมาณ 64 กับ 58 นะ6 มิลเองนะครับ อันนี้สั้นกว่า 6 มิลก็ครึ่งเซนนิดๆนะ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตามของเรานะครับ ของเรามี 4 ช่องทางนะครับ ก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์นะครับ ใช้ชื่อเดียวหมดเลย ชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับ แล้วก็ Line นะครับ HD Alien เบอร์โทรศัพท์ 0814911989 นะครับ ผมเอนะครับ ใครมีข้อแนะนำติชมก็เชิญได้เลยนะครับ สวัสดีครับ